สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพบกับยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเข้าดงเข้าป่าอีกจ้าพี่น้องกะเสียงแหบๆขอโทษขออภัยติดภารกิจหลายมื้อบ่ได้ไทยตามคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะมื้อนี้กะมาสวนข้างบ้านจ้าพี่น้องไปเลาะมาหลายสวนบ่พ่อเจ้าของสวนมื้อนี้มาพ่อเจ้าของสวนอีกสวนหนึ่งจ้าพี่น้องซึ่งเพิ่นได้รับผลผลิตจากหน่อไม้นะคะ พี่น้องเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงจากการลงหอมมาลงหน่อไม้นะคะจะพาไปชมสวนหน่อไม้จ้าสวนหน่อไม้คุณแม่ก้วยก็กำลังตัดหน่อไม้อยู่นะคะ
คุณแม่จ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่ก้วยจ้า
สวัสดีจ้า
เพิ่นกำลังตัดหน่อไม้จ้าพี่น้องเอาอันคอยไปสวนอื่นเพิ่นคือว่าหน่อซ้ำนี่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาบักยาว
เอาเบิด
ว่าจะได้น้ำหนัก
ก็จะได้น้ำหนักก็จะได้ราคา
<laughs> ได้น้ำหนักได้ราคา
เขานำอย่างเดียว
คุณแม่ทำหน่อไม้เองคุณแม่คุณพ่อบ่ได้มาซอยเลยบ่นี่
แม่น แม่นค่ะเฮ็ดผู้เดียวค่ะ
จ้านี่กับคุณแม่สู่ชีวิตคือกันนะคะเหมือนกันกับคุณแม่หลอดจ้าไปตัดต่อไปให้พาพี่น้องเพิ่นชมหน่อไม้มื้อนี้สิได้สุผลผลิต มากน้อยปานใดจ้าพี่น้องไปตามชมจ้าคุณแม่เพิ่นก็กำลังมาตัดนะคะ พี่น้องจ้า ตามไปชมจ้าพี่น้องแต่ตัดทุกมื้อจ้าพี่น้องนะคะ หน่อใดพอตัดเพิ่นก็ตัด หน่อใดเอาแยกรุ่นพร้อม
แยกพร้อม
แยกแหนงน้อยแหนงใหญ่นะคะคนละเบอร์
ก็จะมาแยกให้ คนละเบอร์
คนละเบอร์คนละราคา มื้อนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคุณแม่
แม่น เพิ่นมาอีกสิบหกบาท
เอาขึ้นอีกเลยตัวนั้นพี่น้องจากยี่สิบห้าที่เอมวนพาไปชมนะคะ หลายมือที่ผ่านมา
เพิ่นมาอีกสิบหกบาท
ลงมาสิบเจ็ดลงมาสิบเจ็ดพุ่งขึ้นมาอีก
แม่นเพิ่นมาสละ
จ้าจ้าจ้าอ่ะไปคุณแม่ ไปต่อกันจ้า แต่ก่อนปลูกหอมผันผวนจากการปลูกหอมมาเปลี่ยนเป็นปลูกหน่อไม้นี่มันแตกต่างกันจังใดคุณแม่
มันเก็บผู้เดียวได้นะนี่ เฮ็ดผู้เดียวได้มันบ่ได้เฮ็ดกับหมู่เฮ็ดหอมมันเฮ็ดกับหมู่
อ๋อ จ้า
ส่วนหลายต้องใช้คนหลาย
อ๋อ
เฮ็ดทำไมให้อยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดได้
อ๋อ
เอาเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดได้หดผู้เดียวก็หดได้เก็บผู้เดียวผลผลิตก็เก็บได้ผู้เดียว
จ้าบ่ได้นิ่งไผบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
บ่ได้บ่ได้เอิ้นบ่ได้จ้างคนงานค่ะ
บ่ได้จ้างคนงานมาซอยพ่อบ้านบ่เฮ็ดนะก็สามารถมาเฮ็ดได้
แม่จ้า
จ้านี่คุณแม่ คุณแม่สำหรับอันผู้อยู่ผู้เดียวที่สนใจอยากจะปลูกหน่อไม้นะคะกิ่งพันธุ์ก็เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องแตกเหมือนเดิมนะคะนั่นเนาะ พี่น้องนอข้างบนนะคะ สามารถนำมาขายได้บ่ขายก็สามารถนำไปปลูกกิ่งพันธุ์ได้เหมือนเดิมนะคะ
แม่น
พี่น้องจ้ะ
แม่น ไม่คู่อ่านเพิ่นแหนงเพิ่นก็เอา
อ๋อ นี่แหนง นี่ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็จะเอาตามแหนง อีกราคาหนึ่งโอ้แหนงมากๆดีอันเยอะมากๆเลย นี่คุณแม่บ่ทันได้ลงฝุ่นลงปุ๋ยเนาะ
จ้าบ่เฮ็ดหยังยากคือกันอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะนำมาลงอยู่เพิ่นว่าเจะเอาปุ๋ยมาใส่ไหม
ปุ๋ยมาใส่ไหมเพราะว่ายากหลาย
ยากหลายอันหลายอย่างภารกิจบ่ทันได้มาตกมาแต่งเอาตามธรรมชาติที่เพิ่นเกิดให้ อ่ะ
เฮ็ดหยังค่ะ
สิ่งใดที่บ่เอาก็ตัดทิ้งพี่น้อง ได้นะเบิ่ง คุณแม่ตัดตาม ลำต้นก็สามารถเป็นเงินได้คือกัน
อ่า
อ่าแยก
ขายได้เบิดแยกไว้
แยกกิ่งแยกงานอราคาหนึ่งแหนงราคาหนึ่ง
อืมบ่ได้เฮ็ด ว่าในไอ้ตบแต่งบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เพิ่นก็เลยบ่ค่อยออก
นั่นหนังแหนงหนึ่ง ปักงามเลย
ตาไว้ลงกุจองเพิ่นเสียถึงอยู่
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อนั่น
มัน
ได้นั่นแหนงสองสิเอาได้บ่บ่บ่เฮ็ดเป็นเกลียวมาทกเนาะ
เอาได้บ่นี่ มันสูง เอามือมันยังบ่เอาเพิ่น
อ๋อบ่ได้เอา
มันเอาบ่ได้เฮาก็จอดมาซะก่อน
บ่ได้เอาอุปกรณ์ก่อมาเพิ่นว่า
มือไม้จ้ะ
ไปสวนนั่น พ่อใหญ่สีอุ้ยแหนงทั้งเทิงแม่
เจ้าคุณบ่มาขาย
แหนงใหญ่แฮง
เพิ่นก็ซื้ออยู่
แบบเราบ่สนใจเอาเลยเด้
บ่เพิ่นบ่ซื้อเบิดเพิ่นซื้อเบิด
นั่นเดียวเราบ่สนใจเอาเลยมีแต่ลำใหญ่ๆบ่มีลำน้อยแบบนี้เลยทั้งเทิงบ่ทั้งเทิงเหมือนนอข้างล่างเลยใหญ่หลาย
อืม เพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เพิ่น
เห็นบ่ยากหลายเขาก็เลยบ่เอา
เพิ่นบ่เอาสงสัยเพิ่นเพิ่นเพิ่นพอ
ยาก เจ้าได้หลาย
ข้าเจ้าได้หลายเอาซ้ำนั่นก็บ่เอาตีนะ
บ่
แกงแกงแกง
มันน้อยมันน้อยแกงได้แกงหลาย
นี่จังเห็นพ่อพ่อเฒ่าเพิ่น
เขาเจ้าบ่น่ะข่อยบ่เอา
อ๋อ
เอาที่แกงได้
บ่เดี๋ยวสะรุ่นนี้เอาได้อยู่ อืมเอาเอานั่นเอา บ่เอาอยู่แต่ว่าเพิ่นแตงออก
อืม
นี่พี่น้องได้เบิดนะ คุณแม่ตัดไปตามลำ ถ้าตัดปลายมันก็แตกแหนงดีเนาะ
แต่คือกัน
หน่อไม้เพิ่นสิบ่ได้ให้ขึ้นตามสูตรปลายนะคะพี่น้องเพิ่นต้องตัด
ตัดเครื่องไว้
ได้ประมาณนี้เบิ่งยี่มันนับ
มันจังว่ายากมันจังบ่เฮ็ดยาก
จ้ะบ่ให้มันอึมทึมจ้ะพี่น้อง ประมาณสิบข้อเพิ่นก็จะตัดปลายนะคะพี่น้อง
บ่อันนั้นบ่ให้ขึ้นสูงบ่เฮ็ดยาก เอาพยายามตัดไว้
อืมคุณแม่ตัดคล่องมากๆเลยคุณสันทิม
อืม เลยมันจะเอาก็ฟันถิ่มเอา เดี๋ยวนี้เว้นละบาท
แยก
สิบบาทเพิ่นได้มันขายนี่
โอ้ยาวนี่ก็แหนงแหนงก็ยังสิบบาทอยู่ทั้งพุ่นดิ
มันขายแม่น แม่น
พอโตส่วนว่าอยู่ถามแตกกำลังแตกป้าลงปุ้ยนี่แหนงนะ
เฮ็ดจังไดสิเอาแหนงได้
เนี่ยพี่น้อง
แหงก็สูงซะล่ะ
อืม
พ่อก็บ่มาตัดแหนงอันยาก เขาเฮ็ดงานสองสารแล้วเมื่อย
ใส่ใส่เป็นตะกอเกียว
แม่น
อ่า
มันค่าขึ้นตัดก็ได้
โอ้พุ่น ได้เบิดเด้อพี่น้องพุ่นกำลังกำลังแซะแซะแซะ ข้างบนต้นก็เป็นเงินเหมือนกันทั้งต้นแตกเยอะๆเลย
อืม
ทำเงินได้เหมือนกัน อืม นี่แหนงนะคะพี่น้อง
นี่แหนงแกงได้
ก็หน้าแกง หน้าแกง
ต้มได้
จ้ะ อ่อนๆเลยล่ะค่ะ นั่นเด็ต้นนั้นยาวนั่นน่ะนะ
ได้ล่ะ
ข้างล่างนะ
อืม ตากไว้นุ่งคุณอ่ะสองสามคุณตัวนั้น
อืมแตกดีแท้แหนง
แหนงเขาก็ออกดีโพด
เออลำนั่นกะกะซากอยู่นะ รู้สึกว่าจักปีแล้วเดี๋ยวมาเบิ้งเบิ้งโบ
นี่สิค่ะ นี่ห้าปีแล้วทำไม
ห้า
ห้าปีเฮา
เอาเว้ย
เฮาอันนั้นเฮาแบบว่าเฮาตัดตัวแก่ถิ่มจงตัวอ่อนใหม่มันที่สามารถเป็นหน่อไม้ไหมตลอด
จ้า เอาใหม่กับเบิ้งกว้างอยู่เนาะห้าปีก็ได้เนาะ
แม่นตัดถิ่มเปลือก
แตกดีโอ้ยแหนงนะบ่เอามาลายมือแล้วคุณทั้งพวก บ่เอามาลายมือแล้ว การตัดก็ต้องใช้มีดนะคะพี่น้องคมๆเวียนรอบ
แม่น
จงแหนงจงตาคือสวนอื่นวะ
แม่นจงคือกัน
จงแหนงจงตาถ้า ตัดผ้าตาเพิ่นก็ว่าบ่ได้ มันก็ต้องเสียนอไปนอรุ่นรุ่น
แม่น โอ้ยแม่นที่หลายนะคนแหนงไงได้เอาบ่ได้
อืม เพื่อ
ไม่เคยมันสีโคตร
ตามต้นตามลำเอาว่าทันก็เป็นกิ่งเป็นงา อืม
เป็นแหนงไปเบิด
อืมเก็บได้เบิดพี่น้องน้ำต้น หลายหลายต้นละนางคุณนะเหลือง
อืม
อืม
ต้องสิเอาหาได้ก่อพระเจ้าไว้
อ่าแนวก่อ
หาแนวมาเอา
เจ้าบ่แตกทั้งเงาเขาก็เอาทั้งปลายละติ
ได้คู่มอง
เศรษฐกิจก็แล่นน้ำบ่ทัน
แม่นโพด
ว่าหอมถือกแล่นมาใส่หน่อไม้ บาทหน่อไม้ก็เป็นราคาหอมก็ได้อุ้ยพวกพริกเนาะ เขาไปรอแถวสวนพริกในสวนพริกเข้าเจ้ากะ ดกไว้ปีนี้อากาศมันดี
กันฮ้อน
มันฮ้อนบ่แห้ง
เริ่มฮ้อน
บักพริกโดกเข้าเจ้ากำลังเก็บเดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปชมสวนพริกจักมืออยู่เด้อพี่น้อง ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักพริกดกๆพี่น้องตากแดดน้ำกัน นะ คุณเนาะเอ้ยเนาะสวยๆเลย แต่ว่าย้อนแสง อ่ะไฟรถ คล่องมากๆพี่น้อง ผู้หญิงทำได้เพิ่นว่าคุณแม่บ่ได้ ไปนิ่ง คุณพ่อบ้านนะคะ เจ้าว่ามาข่อยทำเองโอ้ยแหนงแตกทิมเบิดนี่แหนงนี่พี่น้องเอ้ย เอาว่าทันนี่ แกเป็นไม้ไผ่เบิดแล้วพี่น้อง เก็บแหนงเก็บแหนงบ่ได้นอก็ได้แหนงเงินเงินเงิน ข้างบนมีบ่ ออนซ้อนหากเพิ่นออนซ้อนหากโอ้ยบ่มีเนื้อที่ปลูกเนาะ บางคนเพิ่นก็ไปมั่งให้มั่งนาลง เด้อพี่น้องเพิ่นบ่มีเนื้อที่เพิ่นก็ถมที่เอาที่เอาดินใส่ นาเนาะที่นาเนาะ นาละแปลง ละไร่สองไร่มันก็ถมปลูกหน่อไม้พี่น้อง ขายข้าวข้าวโลห้าบาทหน่อไม้โลยี่สิบห้าเด้อพี่น้อง <laughs> โน่นเก็บแหนง แต่ว่าแตกแหนงดี
อืม ปล่อยน้ำใส่ยากหลาย
ว้า
แต่หดน้ำพอปุ๋ยพอนี่ก็
แหนงแหนงแหนง
แค่ร้อยโลก็ได้
เนี่ย
แม่นี่นะนิดหน่อยนี่นะประมาณ
เนื้อที่เนื้อที่จักไรเลยนี่
ประมาณไรหรือสองไร
ถ้าแตกดีๆได้ร้อยโลคือกัน
ร้อยโลบ่อยู่
โอ้ย
ราคา
นี่มันอากาศมันบ่ทันเอาพอเนาะ
แม่น
อากาศแบบว่ามันยังเย็นอยู่
อากาศมันยังเย็นมันยังบ่มีออก
โอ้ยเย็นแบบแบบเมื่อวานเมื่อก่อนก็บ่ไหว
แม่น มันพี่น้อง
ถ้าอากาศเย็นจะเฮ็ดให้หน่อไม้ชะงัก
บ่พี่น้องไม่แหนงเพิ่นหนาว แต่เพิ่นฮ้อนน่ะเพิ่นออกดี เนื้อที่หน่อยนี่ก็ร้อยสองร้อยได้
โอ้ยคันโลละอัน
โอ้ทำนี่ก็ได้
ยี่สิบตลอดซ้ำนี่เนาะ
แม่
อาศิบาไปอัน มื้อละร้อยสองร้อยโลละโลละสองบาท
มันต้องบา
โอ้ยผู้ขานั่นตอนนั้น อันพ่อใหญ่ได้ป่ะอันลื้อทิ้งหลายๆกอแล้ว
แม่น
ไปเก็บไปเก็บแหนงเด้อพี่น้อง
เก็บแหนงกันเก็บแหนง
เก็บแหนงเก็บแหนง ถ้านอบ่ออกก็เอาแหนงนะคะ เขาก็จะเป็นจังซี่แหละถ้านอเขาบ่ออกแหนงเขาก็จะออกพี่น้องแต่ว่าออกตามลำต้น ออกตามเงาก็ได้ออกตามลำต้นก็ได้คือเก่า ขายได้พี่น้องถ้าดูเอาบางคนเพิ่นก็บ่ดู เพิ่นบ่มักเพิ่นว่านอน้อยเพิ่นก็บ่เอา
อืม
เพิ่นก็เอาแต่นอใหญ่
เอาแหนงแหนง
ๆแต่ว่าเอาเบิดทางเฮาเป็นเงินเบิด
เราซื้อเขาต้องขาย
ตุปุติปิเนาะมื้อน่ะข่อยทุบข่อยแกงอัน
แซ่บเด้
เออ
แจงนี่แซ่บ
แกงอันอิหยังก็เพิ่นว่าแกงเปื้อ
อืมคุยบ่เป็น
ทุบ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 แล้วก็ไปแกงรวมบวบรวมมะอือ แข้งมะเขือทุบลงหมด
อืม
แซ่บอืม เล็มเล็ม
อืมเก็บแหนง
ได้เบิดพี่น้องเบิ่งพุ่นข้างบนพี่น้องจ๋า เมียน เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่ว่าแหนงเท่าใดยายม้วน
อืม
ขายหน้าสวนเว้าเพิ่นฟังเนี่ยเพิ่นขายแหนงเท่าใด
โลละสิบบาทจ้าแหนง
ไม่อันเนี้ยแหนงแหนงเนี่ย
แหนงเนี่ย
แหนงกิ่งพันกิ่งพัน
สิบบาท โอ้จริงพัน กันแล้วต้องสิคุยกันค่ะราคา
หน้าสวนก็จังนึงค่าส่งปลายทางค่าเคอรี่ค่าหยังค่าจัดส่งพี่น้อง
เราก็ต้องคุยกันก่อน
จ้า หน้าสวนเพิ่นก็ขายอยู่สามสิบหรือสาวหาก็แล้วแต่สิเว้ากัน
แม่ซื้อมาสามสิบซื้อเสาหากะ
แต่
แล้วแต่คนสิสั่งเอา
แล้วแต่เพิ่นสิว่าอะ
สั่งหน่อยสั่งหลาย
จ้าแล้วก็ส่งเคอรี่พี่น้องค่าเคอรี่ค่าขนส่งนะคะ ก็มีบวกเพิ่มแน่จ้าพี่น้อง ซื้อหอดงาก็ขายงาแล้วพี่น้อง ซื้อแหนงก็ขายแหนง เบ้าแล้วเฮามีมีทางเลือกหลายกว่าอยู่ในเมืองเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้หลายอย่างบ่มีแนวกินนะก็หาขุดหอยขุดปู กินได้พี่น้อง
ทุกอย่างที่บ้านเรา
อืม
เอาเก็บแหนงค่ะเก็บแหนง
ถึงถึงจะลำบากถึงจะ รายได้น้อยเศรษฐกิจตกต่ำเราสามารถปลูกกินเองได้จ้ะพี่น้อง บ่ปลูกขายก็สามารถปลูกโดยที่บ่ได้กินของคนอื่นเขากินปลูกกิน ครอบครัวแล้วก่อก็เหลือกินแล้วจ้า คนสอนคนสอน เนี่ย คุณแม่น่ะเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องงัวเพิ่นก็มี หลายอย่างหอมเพิ่นก็ได้หลายปีนี่ได้จักแสนหอมได้จักตัน
ไม่สิได้สิบตันอยู่บ่
พุ่นน่ะหอมได้สิบตันเด้อพี่น้องเนื้อที่ก็บ่หลาย
ไร่สองไร่สามไร่นี่ละ
ไร่ ไร่สองไร่ ได้สิบตันเฮ้ย ราคาก็พอได้ต่ำสุดปีนี้ก็สิบบาทจ้ะพี่น้อง
แม่น
สูงสุดเพิ่นก็ขายสามสิบลงมาลงมาสองสามโลร้อยสี่โลร้อยว่ากันไป พอได้จ้ะพี่น้องบ่รวยดอกแต่พอได้อยากได้กินความสุขบ้านๆ
พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงจ้า
ผู้แบบพอเพียงในเนื้อที่หน่อยๆยังสามารถแปรรูป ลงพืชพันธุ์ลงอัน เกษตรกรนะคะแบบอหย่างล่ะ เกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานปลูกได้หลายอย่างข้างว่าข้างสวนก็มีกล้วยแน่
เกษตร กรพอเพียง
มีต้นพร้าวแน่แล้วแต่จะปลูกมะละกอสามารถปลูกลงได้จ้ะพี่น้อง โอ้นั่นอันฮื้อของเฮาบ่นะฮื้อกิ่งไผ่ลงไปใส่นั่นก็เนื้อที่เฮา
แม่น แม่น
โอ้จงเนื้อที่ว่างไว้สำหรับผักงาไผ่
เราจะจูดงาไผ่
จ้ะผู้เพิ่นนั่นบ่มีเนื้อที่เพิ่นก็
บ่ได้จูด
ใส่รถลากออก
แม่นจูดที่นี่แหละมันก็บ่ได้ดีบ่ดีต้นไม้มันไหน
จ้ะ ถ้าจูดในนี่ก็
หิวเอาไว้แล้วนะ
ไม้ไผ่ก็เป็นเชื้อเพลิงที่ติดเพลิงง่ายจ้ะพี่น้อง นั่นน่ะรุ่นน่ะพอเท่าจังเอาถ้าสั่นแล้วจงไว้ตัดบัดไม้
แม่นไปตัดเลยไปสิค้านหรือไปสิขายของอีก
มืออื่นขายแนวใหม่
แม่น
แต่ว่าส่วนนี้เพิ่นว่าบางเทื่อกะคันออกโคบๆกะตัดทุกมือเลยจ้ะ
แม่น
แต่ว่าค่ะอันนี้ก็สองมือ
ผมเอาตัด
หรือสามมือ นะคะ
แต่ต้นไม้นะคะ
การเร่งของเขาก็คือเขาเร่งแบบผู้หญิงนะคะตามไม้ตามว่าง ว่าเนื้อที่พ่อใหญ่ป้อมมันนะ
แม่น
ทำไมได้หลายแท้
โอ้ย มันจะไรขนาด หลายเจ้าอีกนาที
บาคุณพ้นใส่
แม่นหุ่นเต็มหนึ่งคนยังไง
ว้ายสิบกว่าไร
สิบกว่าไร่ พูดแหนงโอ้ยบ่ได้
เอาเนียงข้างบนบ่ได้ก็ต้องใส่ไม้กอไม้พกลงมา
แม่น
ผู้ซ้ายเขาสูงสูงเข้ามาเขาก็ ไม่ยากเลยเขานี่โหนนี่เนี่ยนะขั้นสิเอารุ่นนี่
อืม
อ๋ออุ้ยคือสวยแท้
อืม
อ่า อ่า
มันก็ซ้ำที่คำที่คอเจ้าของ
อืม ทุกข้อเป็นละเป็นเงินหมด <laughs> ทุกข้อนะคะพี่น้องไม้ไผ่ ได้ทุกข้อ เนี่ย นี่ข้อนี้ก็ทำเงินเหมือนกัน อืม
โอ้ยผลสูงเอาบ่ได้
<laughs> สูงเอาว่าได้ก็ปล่อยเขาไป
สูงก็เอาบ่ได้เขาคือตำ เขาต้องทาเอาไม้มาก่อมือไม้พุ่นละ
ปุ่น ปุ่นข้างบนน้องพี่มีแหนงคือกันแต่บ่ถึง
แล้วบ่ถึงเด้อ นี่ก็เอาสั่น ทางอื่นก็ ก็สิพอดีแต่มันเอาเลย
อืม เอา
เก็บไว้
อื่นไปทำได้ไหมบ่ได้โค้งมาหาว่าสิโค้งมาหาอีกเพิ่นก็เลยไป
อืม มาหาก็สิยาวที ก็เลยว่าเอาก่อน
ว่าจะโค้งมาก็เลยไปจะไปทำเพนอยู่ในมือนี่ก็ได้
กินไหนเอาอะไรค่อยเอา บ่
อืมเข้าไปโอ้
เอาโตไปได้บุญเจ้าละ
อันนี้ ผู้ว่าก็ศึกสามมื้อเช้า
มา
อืม
ก็สิไว้ค่ะ
ยังว่า
ครูบาไง
เออผู้ว่าเมื่อย พ่อใหญ่แล้วดูโพด ตื่นตีสองแล้วปัดแล้วกวาดเลยพ่อใหญ่จะไม่แล้วดูครับ
พ่อใหญ่สิมาอยู่ไหมนี่บ่
อยู่ได้เด้บรรจุแล้วล่ะ
บ่
อืม เพิ่นบรรจุแล้วพร้อม
อืมเพิ่นมาอยู่ที่ไหนบ่
<laughs> ข้างว่าข้างสวนคุณแม่ก็ว่า ปลูกหญ้า โอ้ยปลูกหญ้ากับบ่คู่กัน มีคนจองเพิ่นว่า นี่ก็ใส่เงินไว้แล้วติคุณแม่
แม่นสองร้อย
โอ้
ร้อยสองร้อยเพิ่นมาให้โลดเฮาก็เอาแตังเงินเพิ่นมาเกี่ยวเองเพิ่น
โอ้เพิ่นมาเกี่ยวเองเพิ่นเพิ่นใส่เงินไว้แล้วพี่น้องข้างว่าข้างสวนรอบข้างซ้ายแดนเพิ่นก็ลงหญ้าไว้สำหรับงัวควายจ้ะพี่น้องโอ้ยได้เงินทุกด้านตัวนี้
เฮาบ่ได้เกี่ยว อืม
จ้ะพี่น้องจ้า
เอาทุกอย่าง ก็สิเบิดอันเนาะบัด เฮ็ดอะไร
อยู่ข้างบนได้เบิด
ได้แหนง
ย้อนพี่น้องนั่นแหละไปรบกวนแล้ว
แม่นโพด ทั้งคนหลังเฮาบ่มีดอกเด้อทำไมนี่
อืม อ๋อ มันก็ได้แต่มือเนาะก็ตัดไปยาวน้ำบ่ทันเลยเนาะ เออ
ยายเอามื่อทันมาได้ใส่ปุ๋ย
คันเร่งปุ๋ยเข้าไปนี่ก็เว้ย
ใส่หลาย
โอบสิไปสวนไข่ผักตะวันจะเทื่ออยู่ดอกบันแสงเอาอ๋อว่า
เออหลาย
ป้าจะไปหาหมูข่อยในเปียงเพิ่นว่า
อืม
ไปเฮ็ดคลิปหมูข่อยแน่เพิ่นว่า
อืม
เอาอ๋อว่า
อืม
ก็ไปตอนซ้อนกันไปพุ่นตรงตื่นแต่เด็ก
ไปตัดหัวเจ้า
มันแสงเพราะว่าเขาเจ้านอนพุ่นเลยเด้
อืมเจ้านอนเข้าสวน
นอนอยู่ในสวนง่ายครอบครัวไปนอนเป็นครอบอัน ชีวิตป่าไผ่ <laughs> ชีวิตป่าไผ่เดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปชมชีวิตป่าไผ่ง่ายบ้านง่ายเฮือนเข้าอยู่ในป่าเบิดพี่น้องทุกครัวเรือนแต่เป็นอีกตำบลหนึ่งเดี๋ยวยายม้วนจะพาไปชมคอยติดตาม ใช้ชีวิตกินอยู่อยู่ในห่านอยู่ในป่าเลย คุณแม่ก้วยก็เจ็บผลผลิตมื้อนี้ว่าก็บ่ได้เท่าที่ควรพี่น้องติดหนาวแน่แล้วก็เฮาบ่ทันลงปุ๋ยแน่ก็ได้ ก็ขายกว่าบ่มีแนวได้จ้ะพี่น้องก็
อืม
ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ก้วย ที่ให้มาถ่ายทำมื้อนี้นะคะ
จ้า จ้า
จ้ะยายม้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวเพียงซ้ำนี้จ้าสวัสดีค่ะ